สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแนะนำหลิ่วตันกันสัก5ขุนพลนะอันนี้เป็นขุนพลที่1นะในขันโยนอยู่ครับ นี่เลย นี่เลยโกโก้โก้นะครับ อันนี้เป็นขุนพลที่2นะเสียงเล็กๆตัวนี้เสียงเล็กจี๊ดนะ อันนี้เสียงเครื่องเครื่องนะครับขุนพลที่3นี่เลยตัวนี้ขุนพลที่4กำลังขันโยนเนี่ยตามคลิปเลย นะครับ นะ อันนี้ตัวที่4นะ ตัวที่3 2 1แล้วก็นู่นครับ ตัวที่5นะครับมี5ขุนพลนะที่วันนี้จะมาแนะนำสัก5ขุนพลนะ อ่ะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่มาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่